เป็นไงพี่พี่รถ
ฮะ
เขามาทำอะไรเรา
เขาจะบอกว่าจะแจ้งจับพี่รถว่าเขาต้องการจับพี่รถว่าพี่รถนะมาบุกรุกพี่ก็เลยบอกว่าเพราะพี่รถไม่รู้พอพี่รถ พอพี่รถ
อืม
เขาไม่ทำเนาะพี่รถก็ออกพี่รถบอกว่าแล้วพี่รถไม่อยากมาทำอะไรใครเนาะ
ครับพี่
พี่รถก็เลยออกมาทำข้างนอกเนาะ
ครับ
แล้วตำรวจเขาก็เลยถามพี่รถก็เลยบอกว่าพี่รถไม่
อืม
ไม่รู้แล้วพี่รถก็ทำแค่นี้เอง
อืม
แต่เขาไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมพี่รถ
ใครเขาไม่ว่า
ตำรวจไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมครับ
ตำรวจเขาไม่ได้ว่าอะไรจบแล้วใช่ไหมก็จบก็พี่ก็จะกลับบ้านแต่เขาไม่ยอม
แต่พวกชาวบ้านไม่ยอม
อืม
ใช่
ยูทูบเบอร์ไม่ยอม
เออ
อ๋อ
แล้วพิธีวันนี้สรุปแล้วจบได้ไหมฮะ
จบได้เพราะว่าพี่ก็คือมันใช้ตรงนี้
ทำแล้ว
จิตใจแล้วก็ สมาธิมันก็จบไปแล้วไง
ทำแล้วเชิญแล้ว
จบแล้ว
อืม
ครับผม
ตอนนี้กลุ่มยูทูบเบอร์นะครับ ไม่ยอมนะครับคือมาล้อม อาทางพี่รถนะฮะ ก็มีการชุลมุนด้วยนะครับก็ยูทูบเบอร์ก็รวมกลุ่มกันนะครับ พยายามที่จะไม่ให้พี่รถทำพิธีต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับจนถึงขนาดตำรวจมาเลยนะฮะ
หนูขอให้หนูกลับบ้าน
ที่ที่บอกว่าที่บอกว่าตรงนี้ห้ามเข้าแต่พี่ก็ต้องสั่งพวกยูทูบเบอร์เพราะยูทูบเบอร์เข้าตลอดนะ ใช่ เขาเข้าเขาเข้ากันตลอด
ครับพี่
เพราะว่า ไม่แต่ตรงนี้
หนูโดนโทรหาผู้ใหญ่บ้านอยู่ค่ะ
ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ตรวจยึดถูกไหมพี่
แล้วเมื่อกี้นี่ก็คุยกับผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าจะมาแต่ว่าเขาก็ไม่มา
ตรงนี้มันเป็นพื้นตรงนี้มันเป็นพื้นที่ตรวจยึดของปตสแล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ตรวจยึดถูกป่ะถ้าอย่างนั้นน่ะพวกยูทูบเบอร์ก็ต้องห้ามเข้านะครับห้ามมารำทำพิธี
อืม อ่า ห้ามห้ามให้ยูทูบเบอร์เข้านะครับคือพี่รถแกเขาไม่ให้พี่รถเข้าแต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีคนเข้าไปไปย้อนดูในคลิปนะ พื้นที่ตรงเนี้ยนะฮะเจ้าที่ป่าไม้ตรวจยึดนะครับเป็นของกลางแล้วห้ามเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปทำอะไรทั้งนั้นแต่ว่า มีชาวบ้านหรือว่ายูทูบเบอร์เนี่ยไปย้อนดูในคลิปเลย เขาเข้าไปทำ อะไรบางอย่างไปไหว้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นแต่ว่า เอ่อพอทางพี่รถแกจะเข้าไปบ้างเนี่ย ปรากฏว่าเขาไม่ยอมนะฮะจะบอกแจ้งตำรวจจับถ้าแจ้งตำรวจจับก็ต้องใครที่เข้าไปบ้างก่อนอันนี้ก็
ไม่ไม่ว่ากันเนาะเพราะหนูไม่ได้มาทำอะไร
แจ้งต้องต้องต้องโดนจับด้วยอะไรพี่รถแกบอกแบบนั้นนะฮะ
โอ้ก็เลยงงว่า
ขออภัยฮะ
ว่าหนูไม่ได้ทำชื่อเสียง
กำลังนั่งกินข้าวอยู่เลยนะ
เขาเปิดเพลงใส่หนู เปิดเพลงเสียงดังเลย หนูอยากมันเป็นความเชื่อเนาะ คันเดียว มาสี่ห้าคน เราก็ว่าจะทำแล้วเราก็กลับบ้านเรียบๆง่ายๆที่ผ่านมาหนูก็ตั้งแต่ไม่มียูทูบเบอร์ ไม่ไม่ไม่ค่ะมันเป็นเรื่องที่ต้องได้มาทำเพราะหนูเป็นคนเอามาน่ะนะตั้งแต่ อันที่ว่า
ไม่ไม่คือคือคือเนี้ย
มันมีเขา
พี่ต้องพี่ต้องเอาป้ายมาติดเลยว่าห้ามทำพิธีห้ามรำห้ามถวายของถวายของ
อืม
ใช่
ห้ามเดินเข้าไปพี่เอา
ใช่เราไม่รู้ไง
อันนี้ถ้าอย่างนี้นะแต่ตรงแต่พื้นที่ตรงนี้มันเป็นของปตสแล้วปตสตรวจยึดไว้แล้ว
เราคำว่า เออ ไม่เราก็เข้าใจว่าบุกรุกคำว่าบุกรุกนี่คือเข้าไปทำร้ายไง
อ่า พอตำรวจปตส เขาตรวจยึดไปแล้วนะฮะ
อืมเขาก็เลย ก็เลยงงเลยเนาะ
เนาะเขาไม่ให้ทำเราก็ออกมาทำ ข้างนอกนิดเดียว
ไปโอเคเนาะ
โอเคนะครับกลับแล้วครับขอบคุณนะครับ
โอเคนะคะหนูจะได้ขอกลับบ้านขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่ๆนักข่าว
ครับผม
อ่า
ทุกคน
ครับครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับพี่ก็เมื่อกี้เขาแจ้งว่าอะไรครับ
ครับ
เขาเขาแจ้งว่าอะไรพี่ฟ้องได้นะฟ้องได้นะ
ใครไปแจ้งคะ
เขาแจ้งว่าอะไร
ไม่เอาแล้วเนาะต่างคนต่างคน
ฟ้องนะ
อืม
ไทย
คนไทยด้วยกัน
ใช่ค่ะค่ะหนูไม่นั้นหรอก
ความเชื่อทุกคนมีความเชื่อ
ใช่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 
ฟ้องสนุกเลยเนี่ย
อืม
ฮะ ไม่ไม่ไม่
พูดถึงพูดถึง
พี่รถไม่ ไม่ทำร้ายหรอกเขาก็หากินเนาะเขาก็หากินเราก็
ก็พี่พี่
แค่เราทำ
พี่ก็บอกไว้ว่าเดี๋ยวผมฟังไปคนที่มันทำแบบนี้
ฮะ มันก็ได้รับกรรมมันก็เป็นของใครของมันเนาะของเวรน่ะ
อืม
ใครทำอะไรก็
อ่ะ
อยู่ที่ใจนะคะ
สรุปแล้วคือ พี่รถกระทำพิธีเสร็จแล้วล่ะนะครับแกก็จะมาเชิญพญานาค องค์ที่แกเอามานะจะกลับแล้วก็แต่ชาวบ้านแล้วก็ยูทูบเบอร์ ที่อยู่ที่เนี่ยเขาไม่ยอมนะฮะ แล้วเราก็กลับไปพี่เราไปนั่งกินข้าวแล้วก็ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีเรื่องชุลมุนกันเกิดขึ้น นะฮะ เสร็จแล้วก็
เมื่อกี้ลืมไปยังไม่ได้ใส่แว่น
ตามนั้นละฮะ
มองไม่เห็น
โอเค ฝากไว้ด้วยนะฮะคลิปนี้ประมาณนี้นี่พระก็หายไปแล้ว นะฮะนี่ก็ศาลอะไรก็ไม่รู้ ตำรวจมาเลย อ่ะแค่นี้ก่อนแล้วกันไปกินข้าวกันต่อ กำลังกินข้าวอร่อยอร่อยแซ่บๆเลย แยกย้ายนะฮะเขาไม่ยอมไม่ ว่ากันไป อืมบ๊ายบายนะจ๊ะ บ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบาย <laughs> บ้านใครเนี่ย ก็คลิปนี้นะครับ คือถ้าใครได้อยู่ไลฟ์เมื่อสักครู่นี้นะครับจะทราบว่ามันมีพิธีอะไรเนาะ คือพี่รถเนี่ยคนที่เขาเคยมีวาทะกับหมอปลาเนี่ย นะแต่เขาจบกันไปแล้วล่ะนะฮะแต่ทีนี้เขามาเอาพญานาคเขากลับ นะแต่ยูทูบเบอร์ไม่ยอม นะบอกไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเข้ามาจะแจ้งตำรวจจับเขาห้ามเข้านะรู้ไหมเนี่ย เขาห้ามเข้าอย่างนั้นอย่างนี้นะเขาห้ามเข้านะเนี่ยเขาห้ามเข้าอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่พอทีตัวเองเข้าไป นะ พอทีตัวเองเข้าไปบ้างนะ ทำไมไม่เห็นแจ้งตำรวจจับเลยอ่ะ ถ้าแจ้งจับพี่รถเนี่ยต้องแจ้งจับยูทูบเบอร์ที่เข้าไปด้วยนะ นะไปย้อนดูดิคลิปอ่ะ ใครเข้าไปบ้าง นะ ไปย้อนดูนะคลิป นะใครเข้าไปบ้างทำพิธีอะไรทั้งหลายแหล่ ไปย้อนดูนะจ๊ะแล้วก็แจ้งตำรวจจับกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายครับ อ่ะคลิปนี้พอสำนี่ก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ตุ๊กติ๊กด้วย สวัสดีจ้า